ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนี่เอาง่ายว่าจัดเต็มฟรีดาวน์
ใช่ ใช่ครับผม
นะครับถ้าจัดเต็มเนี่ยคุณจะผ่อนอยู่ประมาณ สี่พันแปดร้อย
ประมาณนั้น
ประมาณ สี่พันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับเจ็ดสิบสองงวด
ก็คือหาเงินเดือนหมื่นหนึ่งออกรถคนเดียวได้เลย
ใช่ก็คือไม่ต้องใช้คนค้ำไม่ต้องใช้คนกู้ร่วมสวัสดีครับ
สวัสดีครับปัตเตอร์สวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณทู
ครับผม
อ่าพบกับเราสองคนนะครับผมพัตเตอร์แล้วก็ทูนะครับที่โชว์รูมรถบ้านรถมือสองกฤษฎากู๊ดคาร์เหมือนเดิมเลยวันนี้มีอะไรมาแนะนำครับคุณทู
วันนี้นะ โอ้พอเรามาปุ๊บมาพร้อมแดดเลยนะ
เออแดดร้อนมากเลยนะวันนี้
นะครับอ่ะวันนี้นะครับมากับรถอ่าเป็น city car นะครับเครื่องยนต์พันห้าทั้งคู่นะ มาจากอ่ะให้เห็นกันเลยดีกว่านะครับผมนะครับ
อืม ก็จะเป็น Toyota Vios นั่นแหละ
ถูกต้องนะครับเป็น
อืม
Vios Gen สองนะครับผม
ครับ
ก็สองคันนี้นะเป็นรถที่ยังใช้ดีอยู่ขับสนุกด้วย
เรียกว่า เรียกว่าเป็นเอาง่ายๆว่าเป็นรถที่ทุกคนหากันอยู่นั่นแหละนะครับผมแล้วก็ไม่ว่าจะเข้ามากี่คันกี่คันนะครับเพราะคนก็สนใจเยอะเข้ามาถามหาเยอะเนาะเพราะว่าเป็นรุ่นที่ใช้งานได้แบบครบเครื่องอ่ะ
ครับผม ใช่ครับ ใช่
เออจะราคาถูกราคาไม่แพงนะครับผม
ราคาถูกทนด้วยขับดีด้วย
ใช่ครับผมถ้าใครกำลังมองหา Toyota Vios อยู่ก็อย่าเพิ่งออกจากไลฟ์สดนี้นะครับผมเริ่มเลยดีกว่า
นะ ก็ขออนุญาตเริ่มที่คันนี้ก่อนดีกว่าพัตเตอร์
อ่ะสีขาวสีขาวหายากนิดนึง
นะครับผม คันนี้นะครับเป็น Toyota Vios นะครับ เครื่องยนต์ พันห้าร้อย นะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ตัวนี้ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับผม
อ่า
เป็นตัว หนึ่งจุดห้า อี เอส นะครับ ตัวนี้เป็นสีขาวนะ คันนี้เป็นตัว อี เอส นะครับ
อี เอส ตัวพิเศษ
ครับผม
อ่า
เสนอขายในราคาเพียง สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น
ครับผม สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แล้วก็ต้องบอกก่อนเลยว่าปกติเนี่ยเราจะเจอแต่สีเทานะ
ครับผม อ่า
Vios สี Vios สีขาวหายากนะ
หายาก อันนี้ไม่ใช่ตัว J นะตัวคุณจะคุณจะเจอพวกสีขาวเดี๋ยวคุณจะเจอในตัว
เอออีเอสเป็นตัวพิเศษ
J ส่วนมาก
ใช
นะครั่บผม แต่ตัวนี้มาในรูปแบบของตัว อี เอส นะครับ ก็รายละเอียด detail ตัวรถเลยนะครับ กระจังหน้าก็จะเป็น two-tone นะครับ เป็นโครเมียมสลับกับสีเทา
อืม
นะครับ ตัวรถเป็นสีขาวนะครับ ตัวนี้
ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนี่เอาง่ายว่าจัดเต็มฟรีดาวน์
ใช่ ใช่ครับผม
นะครับถ้าจัดเต็มเนี่ยคุณจะผ่อนอยู่ประมาณ สี่พันแปดร้อย
ประมาณนั้น
ประมาณ สี่พันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับเจ็ดสิบสองงวด
ก็คือหาเงินเดือนหมื่นหนึ่งออกรถคนเดียวได้เลย
ใช่ก็คือไม่ต้องใช้คนค้ำไม่ต้องใช้คนกู้ร่วม
รายละเอียดตัวรถกันต่อนะครับ เมื่อกี้จากหน้าไปแล้ว ไฟหน้านะครับ ก็ตามสไตล์ของตัวของเขาอยู่แล้วครับ
Vios Gen สองจะเป็นอย่างนี้นะฮะ
ถูกต้อง นะครับ คันนี้อาจจะมีคราบเหลืองหน่อยนะ เดี๋ยวเราขัดสีให้ด้วย ขัดไฟหน้าให้ด้วยนะครับผม
แม็กเขาจะเป็นลายนี้
แม็กจะคล้ายๆตัว ที อาร์ ดี นะ มองผิวเผินนะครับ จะคล้ายๆตัว ที อาร์ ดี เลยนะครับผม แม็กจะค่อนข้างสวยงามนะ
ครับ
อันนี้เป็นแม็กเดิม standard นะครับ เป็นสีสีบอลเงินนะครับผม
ด้านข้างนะครับสิ่งที่แตกต่าง
กรอบไฟเลี้ยว เลี้ยวจะอยู่แก้มข้างนะครับผม ตรงนี้ยังไม่ได้อยู่ตรงกระจกมองข้างนะครับผม
ครับแล้วก็จะมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรมันเหมือนเป็นชุดแต่งของเขาอะด้านข้าง
การตัวรถอ่ะ
ขึ้นมาเออกันตัวรถแบบว่ากันสีกันอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้ก็จะมีมาให้ด้วยเพิ่มลวดลายให้ตัวรถมันดูสวยขึ้นแต่ว่าถ้าตัวธรรมดาก็จะไม่มีนะ
ใช่ ใช่ครับผม ใช่
เออ
กระโปรงหลังนะครับ ก็เป็นสี ขาวใสๆนะครับไม่มีรอยแมวข่วนนะครับไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มนะครับผม
ใช่ครับผม
อ่ามีอ่ามีเซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับตัวนี้
พาไปดูข้างในดีกว่าว่ามันแตกต่างจากตัวธรรมดาไงอะคุณภูมิ
อ่ะ ได้นะครับ
อ่ะอย่างแรกเลยให้ดูเบาะก่อน เบาะถ้าเป็นตัวอ่าผมรู้สึกว่าเบาะมันจะต่างจากตัวตัวธรรมดาตัว J เลย
ครับผม
นะครับเบาะเขาจะเป็นสีดำหมดเลยนะ แต่ว่าเขาก็จะมีลายเหมือนแบบตะข่ายแบบเนี้ยแต่ผมอยากให้ดูสภาพเบาะนะครับผมอ่ะมาคุณมาดูสภาพเบาะ
ใช่ ใหม่มากเบาะใหม่มากๆ
คือเราบอกได้เลยว่าคันนี้เหมือนใช้งานแค่คนเดียวจริงๆอ่ะเพราะว่าเบาะมันแบบข้างหลังมันคือใหม่จริงๆมาดูด้านหน้าเดี๋ยวให้ดูด้านหน้า
อ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของด้านหน้ากันบ้าง อ่าคอนโซลข้างประตูนะครับก็จะเป็นคอนโซลดำนะครับ full เลยนะเป็น all black เลยนะครับดำล้วนๆเลยนะครับผมนะ สวยงาม นะครับ
gen gen นี้ Vios gen นี้จริงๆมันก็จะต่างจากยาริสไม่ค่อยเยอะ
ใช่
ด้านใน แต่ว่าด้านในเขาจะใช้เป็นสีดำซะส่วนใหญ่
พวกคอนโซลกลางก็จะคล้ายๆกันนะ
ใช่
สังเกตดูนะครับคอนโซลกลางก็จะเน้นในส่วนของอ่าไมค์อยู่ตรง
อยู่ตรงกลาง
คอนโซลกลางนะครับผมคอนโซลกลางก็จะคล้ายๆกันลักษณะจะคล้ายๆกันจากดีไซน์นะไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียวแต่คล้ายๆนะครับผมก็มีความเป็น two-tone นะครับดำสลับกับสีเงินนะครับผมเกียร์นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับเกียร์ค่อนข้างใช้งานดีนะครับตรงนี้อัตราเร่งค่อนข้างดีนะครับเพียงแต่เพียงแค่แตะตอนออกตัวมันก็พุ่งนะถือว่ากำลังเครื่องค่อนข้างดีมากๆสำหรับตัว
อืมเกียร์
generation นี้นะครับผม
ใช่แล้วตัวนี้มันเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ได้แล้วนะ
นี่แต่ที่ผมชอบคันนี้เลยนะครับมาดูในพวงมาลัยพวงมาลัยดูรู้เลยว่าเป็นตัว อี เอส นะครับมีมีอารมณ์สปอร์ตมากกว่าตัวธรรมดา
ตุดแบบตุดตัด
อ่านี่นะครับตัวตัดตัวตัดนะครับจะคล้ายๆพวงมาลัยรถสปอร์ตนะครับผมก็ดูได้อารมณ์สปอร์ตไปในส่วนนี้นะครับผมให้ดูห้องเครื่องสักนิดนึงนะครับก่อนจะไปอีกคันนะครับผมเป็นรถเดิม standard
ข้างล่างมันตัด เนี่ยมันมัน มันรถ Vios เนี่ยมันเป็นรถที่ดูง่ายมากๆเลยนะว่าว่ารถมันโทรมหรือไม่โทรมโดนไม่โดน
ไม่เคยแกะอะไรเลยเนี่ย
เนี่ยมันไม่เคยแกะนะครับ น็อตต่างๆนะครับผมคันนี้ได้คือถามว่าการเก็บสีเนี่ย
ครับผม
รถยนต์มือสองเนี่ยมีอยู่แล้วนะครับเก็บสีในที่นี้คือเก็บแค่ข้างนอกเนี่ยพวกนี้มันไม่ได้เอามันไม่ได้แกะนะฮะฝากระโปรงไม่ได้แกะเดิมๆเลยฝาเดิมนะครับมีตามอกมีอะไรอย่างเงี้ยคือแผ่นกันความร้อนครบนะครับบอกเลยว่าสภาพสมบูรณ์มากๆอ่ะไปอีกคันหนึ่ง
ใช่ นะได้นะครับคันนี้ผ่านไปแล้วนะคันแรกเป็นตัว
นี่เลย
อี เอส นะครับสีขาว
อืม
ส่วนคันนี้นะครับเป็น Toyota Vios เหมือนกันนะครับเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย แต่ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดห้า เจ นะครับ
เออเป็นตัว J
จะเป็นตัวเริ่มต้นของเขานะครับผมแต่คันนี้จะปีใหม่กว่าปีหนึ่งคือปี สองพันสิบสอง
อ๋อ
ได้สีบรอนซ์เงินไปด้วย
ใช่บางคนคือเป็นสีที่แบบว่า standard อะคนไทยนะครับสีนี้ก็คือดูแลรักษาง่ายใช้ไปกี่ปีก็มันก็ไม่เก่าอะมันดูแลง่ายนะครับผม
ใช่ ใช่ ดูแลรักษาง่ายนะสีนี้อย่างที่พัตเตอร์บอกนะครับผมอ่ะรายละเอียดตัวรถกันเลยนะครับคันนี้อ่ะลืมแจ้งราคาว่าราคาคันนี้
อืม เออราคาหน่อยราคาหน่อย
หนึ่งจุดห้า เจ นะครับปี สองพันสิบสอง นะครับ มาในราคา สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทราคาเท่ากันนะครับแต่จะได้ปีใหม่กว่าแต่จะเป็นตัวโลกว่าเท่านั้นเองนะครับก็แล้วแต่ชอบนะครับผม
ปีใหม่กว่า ครับผม อืมอ่ะ ดูกันในส่วนของตัวรถนะครับผมด้านหน้าก็จริงๆอ่ะ
ครับผม
Vios เนี่ยไม่ได้แตกต่างกันสักเท่าไหร่ส่วนใหญ่จะแตกต่างกันที่แค่แบบว่าในส่วนของ
ออปชั่นภายใน
ออปชั่นภายในนะครับผมแล้วก็ล้อแม็กแค่นั้นแหละ
ปี สองพันสิบ เนี่ยคือ detail รายละเอียดจะไม่ค่อยเยอะนะครับแต่จะให้ดูกันที่ความเดิมนะครับผมอ่ะดูดูอย่างแผงจิ้งหรีดด้านหน้าเห็นไหม
อืม
เนี่ยให้ดูกันเลยนะว่าคันนี้มีฝุ่นจับเท่านั้นเองนะครับแต่สี คือวัสดุยังสีดำเข้มๆอยู่เลยนะครับนอกจากรอยฝุ่นจับนะมีคราบ
เนี่ยไอเนี้ยเราต้องบอกเลยว่า
ขาว
Vios ก็ดูตรงนี้ง่ายมากนะครับแผงจิ้งหรีดของเขา
ๆใช่ เพราะว่าแผงจิ้งหรีดมันจะเป็นอ่าบางรุ่นนะครับมันจะ เขาเรียกว่าอะไรฝากระโปรงมันจะเกยไปอาจจะไม่เห็นเต็มๆแต่
เออ Vios เนี่ยมัน
Vios เนี่ยคือแผงจิ้งหรีดมันคือรับแสงแดดเต็มๆเลยด้านข้างกันเลยนะครับตรงนี้ก็ไฟเลี้ยวนะครับก็ยังอยู่แก้มข้างอยู่นะครับผมตัวนี้แต่คันนี้เป็นแม็กนะเป็นตัว
แม็ก
J แต่ได้แม็ก
ใช่มีแม็กจริงๆมันต้องต้องเป็นแบบออกออกคล้ายๆกระทะหน่อย
ใช่
แต่ว่าตัวเนี้ยคือพอมันเป็นปีสองพัน สองพันสิบสองเนี่ยเขาจะให้แม็กตัวนี้มาเลยนะ
อ๋อ
ใช่
มือเปิดประตูก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับโหกระจกมองข้ามก็เหมือนกันนะครับเนี่ยดูดิสีเป็นเม็ดสียังอยู่เลยนะสวยมาก
ใช่แล้ว Vios เนี่ยบอกเลยว่าเป็นรถแทบแทบจะแบรนด์เดียวนะที่ไขกุญแจจากประตูฝั่งซ้ายได้
สีสวยนะ ครับผม อ่า
เออ
อ่ะมาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะครับไฟ นะครับไฟก็
เหมือนกันเหมือนกัน
สวยงามนะไฟสวยงามแล้วด้านล่างก็มีทับทิมแดงมาให้นะครับเป็นส่วนของกันชนหลังนะครับ
อ่ะเดี๋ยวให้คุณทู
มาภายในสักเล็กน้อยคันนี้นะครับตัวเบาะอาจจะเหมือนกันนะจะลายลายเดียวกันสีเดียวกันนะครับ
ขึ้นไปดูภายในหน่อย ใช่
detail เหมือนกันนะครับแต่ option ด้านหน้าจะต่างกันเล็กน้อยนะให้ดูที่ด้านหลังก่อนนะครับ
อ่ะด้านหลังนะครับเบาะมันก็จะเนี่ยเบาะเหมือนกันเหมือนกันเลยนะครับทุกอย่างก็คือเป็น generation ที่ปีสิบเอ็ดขึ้นมาไอ้คันนี้ก็สวยว่ะ
และสภาพสวยเหมือนกันเลยนะ อืมสวยนะ
เนี่ยเบาะไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องบอกก่อนอันเนี้ย พรมยางอันเนี้ยคุณสังเกตได้เลยว่า เป็นของเดิมของโตโยต้า เนี่ยมันเป็นมันมาจากโตโยต้านะ
ให้ดูพรม body ดิ
เนี่ยอันนี้คือ
ดูพรม body ดิโคตรใหม่
โคตรใหม่ นะครับด้านหลังก็จะลักษณะนี้ประมาณนี้นะครับผม นี่ Vios ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ
นะ อ่ะจุดต่างมันอยู่ที่ด้านหน้านะครับผมเดิน
อ่าไปด้านหน้าหน่อย
ได้ครับด้านหน้าเลยนะครับอันดับแรกเลยคันแรกที่เรา present ไปจะเป็นตัว อี เอส นะครับแต่ตัวนี้จะเป็นตัว J นะครับจะเป็นโทนเดียวเป็นดำหมด
อืม ดำหมดโทนเดียวอืม
นะครับถ้าเป็นตัว อี เอส เนี่ยหรือตัวอื่นๆจะมีเป็นตัวสีบรอนซ์เงินขึ้นมานะครับจะเป็น
จะเป็นทูโทน
two-tone นะครับแต่คันนี้จะเป็น เขาเรียกว่า super black เลยนะครับคือดำดำหมดเลย
เออแบบว่าดำหมดเลยอ่ะ
นะครับผมเนี่ยสังเกตดำนะดำแล้วก็พวงมาลัยนะครับตัวนี้ก็ความต่างจากตัวแรกนะครับพวงมาลัยตัวแรกตัว อี เอส เป็นตูจะเป็นตูดตัดนะครับแต่ตัวนี้จะเป็นพวงมาลัย
อืม
วงกลมธรรมดานะครับเป็นสามก้านนะครับตามสไตล์ของ
กลมๆใช่
โตโยต้าอยู่แล้วเขาชอบผลิตพวงมาลัยสามก้าน
ใช่ถ้าเป็นตัว
นะครับ
J มันก็จะไม่มีแอร์แบ็กอะไรอย่างงี้
ใช่ตัวนี้จะไม่มีแอร์แบ็กในพวงมาลัยนะครับผม
ใช่ครับผมประมาณนี้
แต่สมมติว่า แต่ที่เหลือนะครับพวก detail รายละเอียดอะไรเนี่ย
เหมือนกัน
สภาพดีด้วยนะครับคันนี้คือดำปี๋ๆเลยนะครับผม รายละเอียด detail เหมือนกันนะครับต่างกันแค่สีคอนโซลกลางนะครับแล้วก็พวงมาลัยเท่านั้นเองนะครับกระจกก็เป็นกระจกไฟฟ้าสี่บานนะครับอ่ะอีกอย่างหนึ่งที่ต่างกันคือกระจกมองข้างนะครับ
อืม อืม
คันนี้จะเป็นปรับแบบเป็นนวล
ปรับมือปรับแมนนวลใช่ครับ
ใช่ปรับมือนะครับผมเออภายในห้องเครื่องสักเล็กน้อยนะครับก็เดิมนะครับ
อุ้ยคันนี้แม่งก็เดิม
สีภายในห้องเครื่องจะสีเป็นสีด้านนะครับและสีจะ drop กว่าสีภายนอกนี่คือแน่นอนคือความเดิมอยู่แล้ว
ใช่มันจะต้องเป็นด้านๆแบบนี้นะถ้าเงาแวบมาเลยเนี่ยแสดงว่าไหลมาแล้วนะครับผมทำสีมาแล้ว
ใช่ ใช่ถ้าสีเนี่ยเปิดมาปุ๊บเอ้ยมันสีเดียวกับตัวนอกเลยเว้ยสวยจังอ๋ออันนั้นคือทำมาแล้วนะครับผม
ใช่อันนี้คือจริงๆสีมันก็จะต้องเป็นเทาหม่นๆแบบนี้
เออ ใช่ครับผมสีจะต้อง
นะครับผม
drop กว่าภายภายนอกนะครับ
อ่าบางคนดูในกล้องทำไมตรงนี้มันเงาๆนะครับตรงนี้เป็นไอ้นี่นะอันตัวเดียวอะ
ตัวนี้ส่วนส่วนกระจังหน้าอยู่นะ
ตัวเดียวอะกระจังหน้านะ เอออันนี้มันเป็นมันเป็นชิ้นส่วนของกระจังหน้านะครับผมไม่เกี่ยวกันเวลาเราดูเราดูคานพวกเนี้ยเนี่ยพวกน็อตนะครับผมด้านข้างเลยคันนี้ไม่ได้ไหลมานะครับนี่ฝากระโปรงก็เดิมๆเนี่ย ก็คือมันก็ยังเป็นฝาโตโยต้าอยู่ก็เหมือนคันเมื่อกี้แหละเนี่ยเห็นไหม
ใช่ฝาป้ายไทยนะครับ
วันนี้พัตเตอร์กับทูนะครับต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยที่ดูเราสองคนจนจบไลฟ์สดนะครับยังไงพบกันใหม่อีกทีช่วงบ่ายเนาะขอบคุณลูกค้าทุกคนสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ